อยากฝากถึงโค้ชหรือว่าผู้บริหารฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ อันนี้ผม ขอพูดซะหน่อยเถอะ นะถ้าอยากจะให้ฟุตบอลไทยไปไกลจริงๆนะผมขอเป็นส่วนหนึ่งในการแนะนำด้วย ไม่รู้ว่าเสียงของผมนี่จะไปถึงท่านหรือเปล่า ชนะอินเดียแค่ สองศูนย์ เนี่ย คุณพวกคุณดีใจแล้วเหรอ เอ่อพวกคุณคิดว่าคุณจะไปไกลถึงขนาดระดับเอเชียได้ไหม คุณคิดดีๆนะ นักเตะแต่ละตัวในทีมชาติไทยตอนนี้ มันจะไปสู้กับมาเลได้ไหม สู้กับอินโดได้ไหม สู้กับตะวันออกกลางได้ไหมคุณคิดหรือเปล่า คุณจะมาดีใจแค่ชนะอินเดียที่มันเล่นบอลหลวมๆกันอยู่ประมาณ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเนี่ยเหรอ คุณคิดว่าคุณก้าวไป step ไหน ฮะ วันนั้นน่ะ ที่เจออินเดียถ้าเปลี่ยนอินเดียเป็นเวียดนามหรือว่าอินเดียเป็นมาเลย์ ผมคิดว่าทีมชาติไทยจอด เชื่อผมไหม ผมอยากจะแนะนำให้นำเข้านักฟุตบอลที่เป็นลูกครึ่ง มาเยอะๆเยอะกว่านี้นะ ฟุตบอลไทยแล้วเด็กเด็กไทยมันจะมีโอกาสไหมมีสิให้มันพัฒนาจริงๆให้มันพัฒนาจริงๆจังๆมันก็ได้เป็นเองแหละอย่าไปห่วงมากนักเลยช่วงนี้เราต้องสู้กับมาเลสู้กับเพื่อนบ้านเรา เอานักฟุตบอลที่เป็น ลูกครึ่ง มีเชื้อสายของ คนไทยเรานี่แหละที่อยู่ต่างประเทศสโมสรดังๆกระดูกแข็งๆอ่ะ มาเล่น มาเล่นแล้วทีมไทยเราจะยกระดับขึ้นไปเองคุณเข้าใจไหม เนาะ เออ เราจะมาพัฒนาเด็กอะไรไปสู้กับเขามันไม่ได้เกรดบอลลีกไทยอ่ะมัน มันมันมันไม่ได้อ่ะ อย่างเอราวันกานิเย่เนี่ยเขาอยู่โอลิมปิกลียงผมก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ ทำไมไม่สนับสนุนเขา เกรดบอลลียงกับเกรดบอลไทยลีกมันอันไหนมันจะเจ๋งกว่ากันคิดดูแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะลีกเอิงอะ ฝากไว้ให้คิดนะครับขอเสียงนี้ด้วยความเคารพ ด้วยความเป็นห่วง อยากเห็นบอลไทยไปบอลโลก นะผมขอพูด สวัสดีครับ